กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเก้าค่ะ ประจำเย็นวันพฤหัสบดีที่ห้า เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มียี่สิบรายการแบ่งปันพี่ๆที่สองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งองค์ สองร้อยบาท สององค์ สามร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันพฤหัสเป็นสมเด็จเกศชโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชโยนะคะ พี่ๆขาเนื้อดำจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจ้ะ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ พี่ๆขาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมจ้ะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ พัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะ เป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะจ้ะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่ๆขา เป็นสมเด็จเนื้อสีแดงอิฐนะคะ พี่ๆขา รายการที่สี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเป็นพระพุทธชินราชจ้ะ ชินราชนะคะ รายการที่หกค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะรายการที่เจ็ดเป็นพ่อท่านเขียววัดหลงบนจ้ะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะพี่ๆขาพ่อท่านเขียววัดหลงบนรายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะรายการที่แปดเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ขามาในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำจ้ะ รายการที่แปดนะคะต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ะรายการที่เก้า ท่านเจ้าคุณนรัตน์ราชมานิตจ้ะ เหรียญท่านเจ้าคุณนอนะคะรายการที่เก้าจ้ะ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะคะ โรงเรียนจังหวัดนครนายกจ้ะ รายการที่เก้านะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานกับพี่ขาท่านเจ้าคุณนอรายการที่เก้านะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่พี่ขา สมเด็จเก่าจะมีลงรักปิดทองนะคะ รายการที่สิบจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑจ้ะ พระนารายณ์ทรงครุฑนะคะพี่ขารายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นพระครูนันทวรกิจนะคะพี่พี่ขารายการที่สิบสองจ้ะ ที่ระลึกในงานฉลองพัดยศนะคะ วัดคลองนนทรีจ้ะ มีต่อโค้ดห้าสามนะคะพี่ขา พระครูนันทวรกิจนะคะ รายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะสิบสามเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่ขารายการที่สิบสามค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะสิบสี่เป็นหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องอยุธยานะคะ รุ่นพิเศษค่ะพี่พี่ขาปีสองห้าสามแปดนะคะ หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะสิบห้าเป็นสมเด็จนะคะ เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาสมเด็จเก่ารายการที่สิบห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรจ้ะ เหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรนะคะ รายการที่ สิบห้าจ้ะ อุ๊ยโทษทีค่ะพี่ขา สิบหกค่ะ สิบห้าผ่านไปแล้วนะคะ เป็นสมเด็จเก่านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เหรียญเซียนแปะรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปดเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่ขา มีเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะ พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบนะคะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลรายการที่สิบเก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นหลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงค่ะพี่ๆขา รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ จ้ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสี่ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสามนะคะย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆศูนย์แปดสี่ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะแล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ